กระหึ่มโลก กรุงเทพแตกก็คราวนี้ หลังจากลิซ่า Blackpink หรือลิซ่าลลิษา มโนบาล ตอบรับมาเล่นคอนเสิร์ตเขาดาว 2025 ที่ไอคอนสยามกรุงเทพมหานครประเทศไทย ทำเอาต่างชาติฮือฮา ต่างบอกว่าอยากเดินทางมาที่กรุงเทพเพื่อดูลิซ่าและเขาดาว 2025 ที่ประเทศไทย เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดและคอมเมนต์ชาวต่างชาติกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ และกดติดตามแอดมินครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไป และมุ่งสู่ 100,000 Subscribe ไปด้วยกัน ขอบพระคุณครับ หลังจากไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ มีการคอนเฟิร์มว่าลิซ่านั้นจะมาไทย เพื่อร่วมเขาดาวปีใหม่ 2025 ครับทำให้แฟนคลับลิซ่าทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินั้น ต่างฮือฮาไปตามๆกันนะครับ และเชื่อว่าการมาเขาดาวของลิซ่าที่ไอคอนสยามในครั้งนี้ จะสามารถสร้างรายได้และสร้างปรากฏการณ์อีกมากมายให้กับกรุงเทพประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ ต้องพูดว่าไอคอนสยามแตกแน่ๆ เมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ทางแฟนเพจ Facebook ศูนย์การค้าไอคอนสยาม ได้แจ้งข่าวดีให้กับคนไทยและชาวต่างชาตินะครับ ยืนยันว่าเชิญตัวศิลปินสาวระดับโลกอย่างลิซ่าลลิษา มโนบาล มาร่วมงานเขาดาวต้อนรับปีใหม่ 2025 ที่ไอคอนสยาม ไอคอนสยามนะครับระบุว่าขอเปิดหนึ่งในเซอร์ไพรส์ใหญ่สำหรับงาน Amazing Thailand Countdown 2025 กับคอนเสิร์ตครั้งสำคัญของลิซ่าลลิษา มโนบาล ที่จะมาร่วมสร้างมหาปรากฏการณ์เฉลิมฉลองสุดพิเศษ มอบของขวัญส่งต่อความสุขให้กับคนไทย และนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่มาเยือนไอคอนสยาม และทางศูนย์การค้านะครับยังระบุว่า ปีนี้ไอคอนสยามนั้นจัดงานเฉลิมฉลองศักราชใหม่ Amazing Thailand Countdown 2025 ภายใต้คอนเซปต์ฉลองความยิ่งใหญ่ที่สุดของไทยและที่สุดของโลก ปักหมุดรอชมเซอร์ไพรส์จากไอคอนสยามที่จะมาทำให้คืนข้ามปีของทุกคนนั้นพิเศษไปด้วยกัน ทั้งนี้นะครับงาน Amazing Thailand Countdown 2025 ครับจะมีขึ้นในวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคม 2567 นะครับ ณ River Park ไอคอนสยาม ทางด้านของนายสุพจน์ชัยวัฒน์ศิริกุลนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทไอคอนสยามจำกัดได้กล่าวว่า ไอคอนสยามและแลนด์มาร์คระดับโลก ริมแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญในการขับเคลื่อน ภาพลักษณ์และเศรษฐกิจของไทย โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยในปีนี้ตั้งใจจะจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Amazing Thailand Countdown 2025 at ไอคอนสยาม ให้เป็นที่กล่าวขานกันไปทั่วโลก ภายใต้คอนเซปต์ ฉลองความยิ่งใหญ่ที่สุดของไทยและที่สุดของโลก โดยจะมีงานถึง 3 วัน 3 คืน ระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคม 2567 นะครับ เพื่อให้ประเทศไทยเป็นที่กล่าวขวัญถึงทั่วโลก โดยในช่วงขึ้นปีใหม่ ไอคอนสยามในฐานะภาคเอกชน ตั้งใจทุ่มงบประมาณของบริษัท จัดงานครั้งนี้เพื่อสร้างมหาปรากฏการณ์ระดับโลก กับการแสดงครั้งสำคัญจากลิซ่าและลิสามโนบาล ศิลปินระดับไอคอนิกที่สร้างชื่อเสียงก้องโลกให้กับประเทศไทย และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนไปทั่วโลก ที่ไอคอนสยามตั้งใจเรียนเชิญ ให้เกียรติมาพร้อมมหาปรากฏการณ์สะกดใจชาวโลก ในค่ำคืนแห่งการโชว์อย่างอลังการ ริมโค้งน้ำเจ้าพระยาที่สวยงามที่สุด เพื่อมอบเป็นของขวัญ ส่งต่อความสุขให้กับคนไทยและนักท่องเที่ยวทั่วโลก ที่มาเยือนไอคอนสยาม ในช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองปีใหม่ นายสุพจน์ได้กล่าวนะครับ และงาน Amazing Thailand Countdown 2025 นี้จะเป็นงานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประเทศไทยเลย ทั้งไฮไลท์ของการแสดงพลุรักโลก และสุดยอดมหกรรมความบันเทิงระดับ World Class จากบรรดาศิลปินดาราไทย และต่างประเทศอีกมากมาย ตลอด 3 วัน 3 คืน ที่จะมอบความสุขและความประทับใจเหนือความคาดหมายณ ริเวอร์พาร์คไอคอนสยาม โดยบริษัทจะจัดงานแถลงข่าว เพื่อให้รายละเอียดเพิ่มเติมของงานทั้งหมดนั้นอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้ เราคาดว่าจะมีผู้ชมการแสดงและผู้ชมถ่ายทอดสดจากงานเคาน์ดาวน์รวมมากกว่า 20 ล้านคนจากทั่วโลก ซึ่งจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแก่คนไทยและประเทศไทย ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวให้เติบโตอย่างก้าวกระโดด ตอกย้ำศักยภาพให้ประเทศไทยนั้นยืนหนึ่งเป็น Global Countdown Destination ของคนทั่วโลก สำหรับไอคอนสยามนะครับเขาก็มีลูกเล่นมีการแสดงแสงสีเสียงอย่างอลังการทุกๆปีเลยนะครับสำหรับการเคาน์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ไอคอนสยามนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาถือว่าเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายเลยนะครับที่ชาวต่างชาติทั่วโลกนั้น ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับที่จะมาเดินทางมาเคาน์ดาวน์ที่ประเทศไทยที่ไอคอนสยามนะครับ ติด top five ของโลกด้วยนะครับสำหรับสถานที่จัดเคาน์ดาวน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและของโลกด้วย และทางส่วนรัฐบาลนะครับ นายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจนกรณีที่ลิซ่าและลิสามโนบาลเนี่ยนะครับที่จะมาเข้าร่วมเคาน์ดาวน์ปีใหม่ที่ไอคอนสยาม ว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องของภาคเอกชนทำ 100% และข้อเท็จจริงเรื่องนี้ นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้ยินว่าเอกชนจะเชิญลิซ่าและลิสาแบล็คพิงค์มา สำหรับกระบวนการต่างๆนั้นยังไม่ทราบความชัดเจนว่าคอนเฟิร์มแล้วหรือยัง ถามว่าเรื่องนี้รัฐบาลไม่เกี่ยวกับการเชิญใช่หรือไม่ นายกได้บอกว่าไม่เกี่ยวเลย แต่ถ้าเข้ามาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี เพราะลิซ่า Blackpink เป็นคนไทยและทั่วโลกก็สนับสนุนและชื่นชมด้วย รวมถึงสื่อมวลชนก็น่าจะชื่นชม หากได้คิวมาจริงๆ คงเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ ที่รู้ว่าลิซ่านั้นจะมาเคาน์ดาวน์นะครับ มาเล่นคอนเสิร์ตที่ไอคอนสยามประเทศไทยนะครับ พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง มาฟังคอมเมนต์ไปพร้อมๆกันครับ มุมมองแรกนะครับบอกว่าฉันเตรียมตัวรอเลย จองตั๋วไว้เรียบร้อย วางแผนไว้ว่าจะเดินทางไปเที่ยวก่อน ไปเที่ยวภูเก็ต และค่อยกลับมาที่กรุงเทพ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ปีที่แล้วฉันก็ไปที่ไอคอนสยาม และปีนี้ก็คงไม่พลาด คอมเมนต์ถัดมาครับ ไอคอนสยามคือหนึ่งในสถานที่เขาดาวน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ถ้าคนไทยและชาวต่างชาติแห่ไปที่นั่นทุกปีอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ เธอเป็นไอดอลเกาหลีที่ฉันชื่นชอบมากที่สุด และโชคดีที่ปีนี้ฉันอยู่ที่ประเทศไทยยาวเลย เพราะฉะนั้นฉันไม่พลาดแน่นอน มุมมองต่อมานะครับบอกว่า เชื่อว่าไอคอนสยามแตกแน่ๆ ไอคอนสยามนั้นกลายเป็นจุดเขาดาวน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอันดับต้นๆของโลกเลยนะ มุมมองต่อมานะครับ กรุงเทพมหานครคือหนึ่งหมุดหมายปลายทางที่ฉันวางเอาไว้ว่าจะไปเขาดาวน์ที่นั่น และปีนี้ยิ่งได้ข่าวว่าลิซ่าจะไปเขาดาวน์ที่นั่นด้วย ยิ่งทำให้ฉันอยากไป มุมมองต่อมานะครับ แล้วเจอกัน แนะนำสิ่งที่คุณต้องเตรียมตัวก็คือรถติดแน่ๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ชาวต่างชาติคนนี้บอกว่า นี่คือโอกาสดีๆของการสร้างรายได้อย่างมหาศาลเข้าประเทศ ไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้น แต่จะมีชาวต่างชาติทั่วทุกมุมโลกต่างเดินทางไปที่ไอคอนสยาม กรุงเทพมหานคร มุมมองต่อมานะครับบอกว่า เมื่อปีที่แล้วฉันก็ไปที่นั่น เชื่อเลยว่าบรรยากาศสวยงามมากๆ ร่วมชมพลุและเขาดาวที่นั่นไม่ผิดหวังแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ปีนี้ยิ่งเป็นปีพิเศษมากขึ้น เมื่อลิซ่าได้มาร่วมเขาดาว มุมมองต่อมานะครับบอกว่า โชคดีมากๆ ที่ก่อนหน้านี้ฉันมี plan จะไปกรุงเทพอยู่แล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันหนึ่งในคนที่เตรียมตัวเดินทางเริ่มปีใหม่ 2025 ที่ประเทศไทย มุมมองต่อมานะครับบอกว่าประเทศไทยคือจุดหมายปลายทางในการเคาน์ดาวน์ที่ดีที่สุดแล้ว มุมมองต่อมาครับ นี่คือโอกาสในการสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศอย่างมหาศาลในช่วงสิ้นปีของประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ นี่เป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นที่สุดในการเคาน์ดาวน์ 2025 คอมเมนต์ถัดมาครับ ลูกของฉันตื่นเต้นมากๆ กับการจะเดินทางไปที่ประเทศไทยเป็นครั้งที่ 2 และไปเจอกับไอดอลของเขาอย่างลิซ่า มุมมองต่อมานะครับบอกว่า คนไทยนั้นโชคดีจริงๆ ที่ลิซ่าเป็นคนไทย คอมเมนต์ถัดมาครับ ขณะนี้ทั่วโลกต่างจับตามอง และซื้อตั๋วเตรียมไปที่กรุงเทพแล้ว ก็ได้จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับที่แอดมินพยายามไปหามาฝากทุกคนทุกท่านนะครับ หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าลิซ่า ลลิษา มโนบาลนะครับไอดอลชื่อดังของโลกเลยนะครับที่จะเดินทางมาเคาน์ดาวน์ที่ไอคอนสยามประเทศไทยนะครับ และทางผู้บริหารของไอคอนสยามนะครับก็การันตีเลยครับว่า คนที่จะเดินทางมาไอคอนสยาม และชมถ่ายทอดสดไอคอนสยามเคาน์ดาวน์ 2025 เนี่ย เชื่อว่าน่าจะประมาณ 20 ล้านคนได้เลยนะครับ จากทั่วทุกมุมโลกนะ และถือว่าจะเป็นการโปรโมทในการท่องเที่ยวในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยนะครับ แม้ว่าจะเป็นเอกชน แต่ไอคอนสยามก็บอกว่ายินดีที่จะจัดกิจกรรมนี้ เพราะว่าเขาก็จัดทุกๆ ปีอยู่แล้วนะครับสำหรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ไอคอนสยาม ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่โด่งดัง ชื่อดังในประเทศไทยน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของไทยนะครับสำหรับการเคาน์ดาวน์และก็เป็น top five ของโลกนะครับ ที่ชาวต่างชาติต่างก็แห่เดินทางมาเป็นหมุดหมายปลายทางในการเคาน์ดาวน์ของนานาชาตินะครับ เอาละครับหากใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิป และใน EP นี้นะครับหากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ต่อไป EP นี้ผมแอดมิน TNS THAILAND NOW ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ